สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลงไหนดีครับ
ลงพื้นครับ
ลงพื้นเหรอครับ โอเคครับ
ใช่ครับ
ไม่เบอร์หนึ่งลงพาราไดซ์เลยเหรอเราไม่ไหวนะ โปรโมชั่นนะครับคืนกำไรให้ลูกค้าเมื่อเติมเกมไหนก็ได้กับ Top Up Gamer ครบ 1,500 บาทนะครับผมรับฟรีไปเลยครับถุงมือนิ้วเล่นกันทั้งวันก็ไม่มีลื่นนะครับด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหนผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกิน 5 นาทีก็ได้รับ UC แล้วปลอดภัย 100% เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Gamer ตอนนี้นะครับทาง Top Up Gamer ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับผมโปร PUBG สุดคุ้มนะครับเติมได้ราคาละ1ครั้งนะครับต่อเลข ID นะครับผม
อะไรครับเนี่ย ตรงไหนวะ เฮ้ยขวามือตาเข้า
เห็นตีหนึ่ง
ไอ้เหี้ยบัก ไอ้สัตว์บักบักบัก
ว้า
บักกูบักเออมันลงเหี้ยอะไรข้างหน้ากูเนี่ย
ว
มันวิ่งเข้าบ้านไปแล้ว ชี้ปืนอยู่ไหนวะชี้
ไม่รู้
ไม่ได้มีตัวเดียวนะ ใจเย็นนะเดี๋ยวเจอหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ย
กูว่าแล้ว ผมบอกแล้วว่าใจเย็นเนี่ย
เจ็บ
เพื่อนบอกอาหารเชื่อเพื่อนบ้างดินาย
โอ้ระเบิดซ้อม
แล้ว
ชบได้ตรงนี้ชบได้
น้องครับน้องครับน้องครับน้องหนึ่งครับ
น้องอะไรชี้อะไร
ตรงนี้ครับ
Marked a location.
ยังไม่ได้ยิง
น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่งในบ้านน้องอีกหนึ่ง
ที่มันเลยครับพี่
ขอบคุณครับ
รีบมาดึงเพื่อนนายอยู่
ใครครับเบอร์หนึ่งไม่รู้จักครับ
จะลงไปคุยกับรากมะม่วง
ล้มเก่งอ่อนเกิน
ไอ้เหี้ยจะลงไปคุยกับรากมะม่วงอยู่ได้ใช่ไหม
ใจครับ
หมดตี้ครับ
เออ
อุ้ย
ไปด้วยไปด้วย
อ๋อ ไม่มีใครเห็น
เราไม่ตั้งใจเล่นอ่ะเราจะกินแต่มาม่า
รถหมดวะชี้ รถหมดวะชี้
เฮ้ยบนหัวมีคนมา
เขา
กระสุนหมดกระสุนหมดใจเย็น
เพื่อนมันอยู่ข้างหน้าเพื่อนมันอยู่ข้างหน้า
ผมต้องหา
บนบ้านเลยบนบ้าน
ใจเย็น
ยาก่อน
เลย
พี่มี
เจ๊
ลากกูอีกแล้วลากกูเก่งจริงๆ
เจ๊ไปทำอะไรอ่ะ
เพื่อนมันดาวแล้วว่ามันไปดึงเพื่อนแน่เลย
รู้แล้วว่าเพื่อนมันดาวอ่ะไปทำอะไร
ไม่ตายแล้ว น่าอยู่บ้านเบอร์สองอ่ะ
อ่านไปสอบ
พี่ไปดิไปเลย อยู่บ้านเบอร์สอง
ไอ้เหี้ยโดดมาแล้ว
โอ้
หมด
เย้
ชี้ลงไปดิ้นคุยกับร่างมะม่วงไปสิ
เบอร์หนึ่งเขาโยนเกมครับ
ชิวชิว
ชี้ลงไปคุยกับร่างมะม่วงทำไมเจ๊
ชิวชิว
ให้ผมเป็นใครพอ
ตายคนเดียว คนเดียวตายคนเดียวครับตายคนเดียวตายสองอะไรครับตายคนเดียวครับ
มันคุยชี้มันคุยใคร
ตายคนเดียวครับตายคนเดียวครับตายสองอะไรครับ
ครับผ่านใครครับชี้ ใครมีลูกเขียวอ่ะ
ผมมี258ครับมีคนมาครับข้างผม
มีอยู่ เบอร์อะไรไม่รู้
ผมได้ยินเสียงคน
ผมว่าเป็นบอท โอ้ย เหี้ยใครซัดกูมา ใครเนี่ย ไปละ แต่ชี้มันรอนาน ไปก่อนนะครับทุกคน
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไปบูตแคมป์จะไปยิงคน
รอเพื่อนก่อนดี
เป็นไรไปคนเดียวพอแล้วเฮ้ย มาแล้ว บอดไอ้เหี้ยว่าคน
นั่นไง
เสียงอะไรวะ
ผีเปิดไมค์ออทำไมวะผีมันเปิดไมค์ออ
นั่นไงมันอยู่เฉยๆมันแดกมาม่าแน่นอน report ได้เลยนะครับเบอร์หนึ่งโยนเกมครับทุกคน
ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเขาไปเถอะ
ผีมันเปิดไมค์
หิวก็ต้องกินดิครับ
มากินด้วยกันแล้ว
โอ้โหกินด้วยกันแล้วกินหมดแล้วบอกกินด้วยกัน
ใครใครเปิดใครดูอะไรปะเนี่ยหรือว่าเสียงอะไรอ๋อวะ
อย่างไม่ออโอเค ไปเปิด
อ๋อ อ๋อภาษาไทยด้วยโอเค เริ่มปีชา Channel
ฮะ ใครพูดว่าไงนะครับ
ฮะ
เมื่อกี้คนเปิดไมค์ออกเขาพูดว่าไงนะครับ
เบิ้มปรีชา Channel
อ้าวเขารู้จักผมด้วยเหรอ งั้นเดี๋ยวฝากบอกเขาหน่อยครับบอกว่าพี่เบิ้มฝากบอกมาว่าไปโดดใหม่นะ ฝากบอกเขาหน่อย
ไม่รู้เขาจะได้ยินพี่เบิ้มฝากบอกว่าไปโดดใหม่นะครับ
<laughs> คือว่าไปหลอกเขาเดี๋ยวคุณ
อะไร พี่เบิ้มมันเป็นผู้หญิงนะพี่เบิ้มมันเป็นผู้หญิงนะพี่เบิ้ม
เป็นผู้ชาย
ไม่ ผู้หญิงไม่เคยดูอ่ะไม่เคยดูอะดิไม่เคยดูอะดิ
TTPK
ไม่เคยดูอะดิ มันไลฟ์ใน TikTok
เอาเหรอเบิ้ม
เฮ้ยมีคน
ไหน
มีคนโดดมาทางโกดังสามอ่ะ
เรารอยิงตรงนี้แหละ
มีเพื่อนล็อกเหลี่ยมนั้นนะครับผมไปล็อกเหลี่ยมนั้นครับ
มันเปิดประตูแล้วมันเปิดประตูแล้ว เรียบร้อยตดบอตดบอ ตดบอ นี่แหละมึงโดนบ้างเลยอย่ากูโดนอย่างนี้บ่อย <laughs>
พี่ได้ stream อยู่เปล่าเขาสงสัยกันนะเขา stream อยู่หรือเปล่า เขาถามกันไง
ผม บอกว่า32 stream อยู่ครับ
พี่เบิ้ม stream อยู่ครับพี่เบิ้ม stream อยู่ครับ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ stream อยู่
เออ ใครนะใคร stream นะ
ซัน12 stream ครับซัน12 บอก
ใครวะคือ32
เขาด้วยนะว่าถ้าเกิดตี้ใครยังไม่ตาย32ยืนกินมาม่าอยู่ที่พาราไดซ์ไปยิงได้เลยยิงฟรียิงฟรี
ใครคือ 32
32ใช่ไหม
ใช่ใช่32ยืนกินมาม่าอยู่พาราไดซ์ บอกเขาเลยยิงฟรียิงฟรี
32ยิงกินมาม่าอยู่พาราไดซ์ครับยิงฟรีครับ
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเขาตีสามชา
สัตว์
อ๋อ ไม่ชอบชิล
เฮ้ยเขามีคนยิงสามชามาหาเราด้วย เดี๋ยวบอกแล้วว่า
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้
อยู่กล่องโกดังฝั่งนู้น
มียาเล่น
ซันกินเสร็จยังเนี่ยพี่ยิงสามชาติจนลูกกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย กินมาม่าหรือตายไว้ถามจริงเหอะกินนานนาน
ดูขวาให้ผมหน่อยมีคนวิ่งขึ้นมาปะ
ผลิตมาม่าอยู่
เบอร์4เป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะอย่ามาหลอกผม
อ่ะ ก็เป็นผู้หญิงไง
ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงค่ะ
นั่นไงว่าแล้ว
เอานึกว่าเสียงเด็ก
เอ้าโอ้โหตื่นเฮ้ยตบมือทุกคนตบมือทุกคนตบมือครับ
อ้าว
ตื่นแล้วครับ โอ้โห
ตื่นจากมาม่าแล้ว
มันกระโดดอยู่บนกล่องเนี้ยเพื่อน
Watch out!
ของหน้าผมอ่ะ
แป๊บหนึ่งครับผมรอประธานก่อน
มันวิ่งเข้าโกดัง
ใครจะไปรู้ว่าพี่เขาเล่นนอก stream อะ
เบอร์1 stream อยู่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง32 Channel ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ยิงไม่น็อก
ใจเย็นเพื่อน
มันไม่น่าเปิดจุดเลย
ท่านประธานจะถึงแล้ว
วิ่งสโมกวิ่งกลับไปโกดังนู้นตัวหนึ่งนะ โกดัง
Watch out!
อยู่โกดังไหนนะครับ
เดี๋ยวโกดังเดิมอ่ะทั้งสองโกดังเลย
เขาเป็นผีเปิดไมค์ออด้วย
ท่านประธานระวังมันสอยเอานะ เอาไงกับมันดี
อือหือ
เอาไงกับมันดี
มันตัวเดียวไม่บอกใช่ไหมพี่เบียร์
อยู่นอกวงอยู่นอกวง
สองมันสองตัว มันมีสองตัวไม่ใช่ตัวเดียว
เขาวิ่งขึ้นมาตรงโกดังแล้วสองตัว
ต้อง
โกดังไหน
ไอ้โกดังสองโกดังเนี่ย
Marked a location.
เหมือนเขาจะวิ่งออกไป
อยู่ในโกดังพี่เบียร์
แหมได้ยินเสียงผู้หญิงเขาพูดเก่งเลยนะ32
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่ไหนไม่รู้นะไม่เห็น
โอเคไหม
ต้นเขียวมีเยอะกันวะ
เหลือ160ยิงเล่นไหมเมื่อกี้ครับ
ผมเหลือร้อยเดียวยังเล่นไปเมื่อกี้เลย ไม่จะพออยู่มี M7 อยู่ไม่เป็นไรแล้วใส่คูณสี่แม่งเลย
เยสเค
ได้ยินเสียงผีไหม
ไม่ได้ยินเลยครับ
เนี่ย ผีก็ไปคุยกับผีเลยผีอ่ะ
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเพื่อนเราแล้ว
ก็ไม่ได้อยากจะเป็นผีหรอก
นั่นไ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
ง
เข้าหัวสองนัดเลยไม่ต้องสโมก
ไม่เอาจะสโมก
ทำไมเมื่อกี้ผมดีกระสุนไม่โดนอ่ะเป้าตรงตัวเลย พี่มียาปะ
มันโปมันโป
มีจ้า
ผมว่าผมลืมเก็บยามา
ต้นไม้ไหนครับ
มันคิดบ้านนั้นได้ยัง
ไม่ได้ชบต้นไม้นี่ไม่รู้ว่ามาบ้านหรือยัง
Watch out!
พี่เบิ้มมากับ32
โอ้ย
เอามันวิ่ง
ตากูแล้วโอ้ ซัน
<laughs>
เฮ้ยทำไมมัน warp อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มัน warp อ่ะ
โอ
ไอตัวเนี้ย้
ยสัตว์น้องรัก ช่วยพี่ด้วย
มียาเปล่า
มีจ้าเอาไปเลยจ้า
ไอตัวนี้มันวิ่งเร็วอ่ะมัน warp อ่ะเมื่อกี้เนี้ยมัน warp ได้โอ้โหขี้โกงอ่ะโอ้
มาใส่ แอร์จอแดนเปล่า
เหี้ยมันใส่รองเท้าวิ่งเร็วมาแน่ๆเลยสัส
ใส่แอร์จอแดน
ใช่ไหม
เทพเจ้าเทพเจ้าธรรมดา
มัน มันสีกจีกซ้ายแล้วเพื่อน ตายแล้วเพื่อน
เนาะ ตาย
อูซี่เหรอ
ส่งมันกลับล็อบบี้ไป
<laughs>
จนเขียวหมดแล้วเพื่อน เหลือ40/80แล้วเพื่อน
สวัสดีค่ะ
มีคนตายคุยด้วยด้วยเหรอ
ยังมีคนดูอยู่อีกเหรอ
ไปคุยกับพี่
ไม่ เขา เขา stream มาแล้วเขาก็เปิดไมค์ออกเขาตายแล้วเขาเปิดไมค์ออก นี่ก็ได้ยินตลอด
เขา stream เนี่ยเขาชื่ออะไรอ่ะ ถามเขาหน่อยเขาชื่ออะไร
ไม่รู้อ่ะ โอเค คน stream ชื่ออะไรอ่ะ
คูณสามเลยอ่ะไปเดี๋ยว เฮ้ย
DDPK
ฮะ ใครวะ
DDPK อะไรสักอย่าง DDPK
PBPK
DD
อุ้ย
DDPK
โอ้เจ็บหนัก
พอแล้วพอ
เฮ้ยออกซ้ายยัง โอ้ยระเบิดไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ย
หินนี้ โอ้โห เพราะมันอยู่หินนี้นะหินบนตัวหนึ่งนะ
เขาน็อกตัวหนึ่งแล้ว
แล้วก็หินข้างหน้าผมมาตัว แล้วหินหน้าผมมาตัว
32 มาช่วยหน่อย
ไม่มีสโมกอะ แป๊บนึง
พี่มี
ผมมีอยู่โล่งนะ
โอ้ย
ไม่เปี้ยงอะไรมาไม่รู้นะอะไรมาไม่รู้นะ
ผมชบพองมา เอ้ย
อ้าวไม่ได้ชุบอ่ะ
โทษที
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
เหมือนเสียงกิ้งกิ้งนี่มันคุ้นๆนะ เฮ้ยเสียงสวรรค์
เสียดาย32กับพี่เบิ้ม
เฮ้ยขอโทษเพื่อนโอ้ยผมขอโทษ
เสียงสวรรค์ เสียง
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเสียงสวรรค์
มันจะเสร็จแล้วเมื่อกี้ขอโทษขอโทษ
โอ้จะเสร็จแล้วเหรอซันแค่ชุบเพื่อนซันจะเสร็จเลยเหรอ ชิบหายละ ซัน
เฮ้ย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วพี่ไปแล้ว
โอ้ชิบหายละ ซันอย่างน้อยก็เคยเริ่มลบอุ้ยแล้วตัวอะไรมันยิงมาวะน่ะ อย่ายุ่ง อ้า
เฮ้ย
MK
DDPK ไง ตัวดีสองตัวแล้วก็พี
โอ้โหมันเคาะจังเลยแม่ง
เขา stream ไง
โมแต่ห่วงน้องถ้าเกิดพี่วิ่งไป
กดซิกดซิ
ถ้าเกิดพี่วิ่งไปแต่แรกอะพี่ไม่ตายหรอกพี่โมแต่ห่วงน้อง
ใช่เปล่า
เออไม่งั้นพี่ไม่ตายหรอกเอาจริงๆอะถามทุกคนเลยดู
ก็ไปช่วยเพื่อนไง
พี่ก็จะช่วยสัตว์ไง